ครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นกุมารทองนะครับพารวยนะครับของ หลวงพ่อชำนาญนะครับสมัยท่านยังเป็นเจ้าวาดวัดบางกุฏิทองตอนหลังท่านย้ายนะครับผม มาวัดชินวนารามนะครับผม แล้วก็ แต่กุมารทองนี้สร้างตั้งแต่ท่านอยู่ วัดบางกุฏิทองเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับผม เนื้อทองแดง นี่ ใต้อุดผงนะครับอาถรรพ์บกดินเจ็ดป่าช้าอะไรพวกนั้นนะครับผม หลวงพ่อชำนาญท่านก็เสกกุมารทอง นะครับเป็น มีรูปมีนามเหมือนกันนะครับผม เป็นที่เลื่องลือนะครับในเรื่องทำมาค้าขายค้าขายดี นะครับผม ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับผม เพิ่มรวยนะครับ เพิ่มรวยนะครับเพิ่มรวยเพิ่มฤทธิ์ นะครับร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองนะครับผมเจริญรุ่งนะครับ ก็ใครค้าขาย นะครับราชการก็เอาเป็นที่เรื่องของเมตตา นะครับให้โชคลาภตรงนี้ นะครับบูชาดีนะครับผม ถ้าใครชอบทางสายนี้นะฮะสายกุมารทองเนี่ยก็น่าบูชาเก็บจริง องค์ก็ไม่ใหญ่เกินนะครับ มาพร้อมกล่องเดิมๆ ครับ พอดีร้าน นะครับได้มาองค์เดียวนะครับผม ของนานแล้วเกือบสิบปี ได้มาอยู่องค์เดียว นะดูด้านหลัง เขียนว่าวัดบางกุฏิทอง นะครับผม มีต่อโค้ด โค้ดกันปลอมแปลง นะครับ มีหมายเลขด้วยนะครับองค์นี้หมายเลขสองแปดเจ็ดสาม นะครับ นี่ดินข้างล่างอุดผง ผงอาถรรพ์นะครับผม พวกดินเจ็ดป่าช้าอะไรแบบนี้ นะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม แล้วท่านจะไม่พลาดนะครับ ทุกรายการวัตถุมงคลดีๆ จากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับสวัสดีครับ